เศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดราชบุรี จังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในภาคตะวันตก จากการประกาศของคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ราชบุรีมีผลผลิตมวลรวมจังหวัด จี พี พี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เป็นอันดับ สิบแปด ของประเทศ เศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดราชบุรีได้แก่ เศรษฐกิจด้านเกษตรกรรม มีการเลี้ยงปศุสัตว์มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ เช่น โคเนื้อ โคนม สุกร ไก่ มีมากในเขตอำเภอปากท่อ และอำเภอโพธาราม การปลูกข้าว มะพร้าว พืชผักผลไม้ต่างๆ ในเขตอำเภอดำเนินสะดวก และอำเภอบางแพเป็นต้น สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ในพระบรมราชนูปถัมภ์ โรงงานนมหนองโพ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโพ อำเภอโพธาราม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งคณะกรรมการการสร้างโรงงานขึ้น โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพิ่มจากเงินที่มีผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวาย และได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดโรงงานนมหนองโพ และทรงกำหนดให้ดำเนินการบริหารโรงงานในรูปแบบของบริษัทจำกัด ใช้ชื่อบริษัทผลิตภัณฑ์นมหนองโพจำกัด เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า การเลี้ยงวัวในราชบุรี วัวเนื้อจัดว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของจังหวัดราชบุรี ได้รับความนิยมสูงมาก ทั้งการบริโภคภายในจังหวัด และการส่งออก วัวเนื้อจากจังหวัดราชบุรีมีคุณภาพสูง ไม่แพ้วัวเนื้อจากที่อื่น สิ่งที่ทำให้วัวเนื้อจากฟาร์มราชบุรีได้รับความนิยมมากกว่าที่อื่น เกิดจากผลงานของทุกฟาร์มในพื้นที่ ที่สร้างมาตรฐานวัวเนื้อในจังหวัดให้กลายเป็นสินค้าระดับพรีเมียม กลายเป็นที่ยอมรับของคนรับประทานเนื้อวัว ที่เชื่อว่าวัวจากฟาร์มราชบุรีคือของดี มีการทำฟาร์มเนื้อวัวกันในหลายพื้นที่ เช่น อำเภอบ้านโป่ง อำเภอโพธาราม เป็นต้น การเลี้ยงหมูในหลุมราชบุรี เป็นอีกช่องทางที่สามารถช่วยเหลือในเรื่องของกลิ่นได้ดี เพราะการเลี้ยงจะเน้นใส่แกลบลงไปภายในเล้า จึงทำให้ของเสียที่เกิดจากการขับถ่ายของหมู และที่สำคัญ หมูยังได้รับการปฏิบัติที่ดี ไม่อยู่กันอย่างแออัด จากหลักการสำคัญนี้เองจึงทำให้หมูมีสุขภาพดี เกษตรกรสามารถลดการใช้ยาปฏิชีวนะไปภายในตัว เลี้ยงมากในตำบลดอนแร่ อำเภอเมือง และตำบลแก้มอ้น อำเภอจอมบึง สวนมะพร้าวน้ำหอมในราชบุรี มะพร้าวน้ำหอมราชบุรี หนึ่งในสินค้าเกษตรของจังหวัดราชบุรี ปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกมะพร้าวมากกว่า แปดหมื่นแปดพัน ไร่ มูลค่าผลผลิตรวม เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทต่อปี และจังหวัดราชบุรีได้เป็นพื้นที่นำร่องพัฒนาเศรษฐกิจตามแนว บี ซี จี โมเดล โดยการขับเคลื่อนการพัฒนาสาขาเกษตร มะพร้าวน้ำหอมราชบุรี โดยได้วางเป้าหมายให้เป็นกระบวนการผลิตน้ำมะพร้าวหอมราชบุรี มีมาตรฐาน ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ละมุด หนึ่งร้อย ปี ตำบลคุ้งพยอม ต้นละมุดอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เกือบ สามพัน ต้น ในสี่หมู่บ้านของตำบลคุ้งพยอม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ปลูกมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย สามารถเก็บขายได้ชั่วลูกชั่วหลาน มีรสชาติหวาน กรอบ มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ปลอดสารพิษ ในพื้นที่นี้มีการปลูกละมุดมานานพบเห็นได้ทั่วไปที่หน้าบ้าน ข้างถนน หรือหลังบ้าน องุ่นเขียวดำเนินสะดวก อำเภอดำเนินสะดวกเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกองุ่นที่มีรสหวานอร่อย ซึ่งแต่ละปีองุ่นเป็นสินค้าส่งออกที่ทำรายได้ให้แก่ชาวดำเนินสะดวก เป็นเงินหลายสิบล้านบาท จังหวัดราชบุรีจึงได้ร่วมกับภาคเอกชนจังหวัดงานเทศกาลองุ่นหวานดำเนินสะดวกขึ้นในช่วงปลายเดือนเมษายนของทุกปี เศรษฐกิจด้านอุตสาหกรรม ราชบุรีเป็นศูนย์กลางด้านพลังงาน มีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่หลายแห่ง มีการผลิตไฟฟ้ามากเป็นลำดับต้นๆของประเทศ และอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมน้ำตาล และอุตสาหกรรมกระดาษ อุตสาหกรรมสิ่งทอ เป็นต้น ปัจจุบันมีโรงงานทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม โรงงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เงินลงทุนรวมประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท จ้างแรงงาน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปด คน พื้นที่อุตสาหกรรมหลักอยู่ที่อำเภอบ้านโป่ง และราชบุรี เป็นหนึ่งใน สิบแปด จังหวัดที่มีนิคมอุตสาหกรรมของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอโพธาราม โรงงานไฟฟ้าราชบุรี พาวเวอร์ เป็นผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ โดยจำหน่ายไฟฟ้าทั้งหมดที่ผลิตได้ให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต กฟผ.เริ่มจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบของ กฟผ.ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การผลิตไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายเป็นไปตามเงื่อนไข และการสั่งเดินเครื่องของ กฟผ.
โรงงานไฟฟ้าราชบุรีตั้งอยู่บนพื้นที่ สองพันสิบห้า ไร่ ในเขตพื้นที่ติดต่อ สาม อำเภอ คือ อำเภอเมือง อำเภอดำเนินสะดวก และอำเภอโพธาราม มีกำลังผลิตติดตั้งรวม สามพันหกร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์ มีโรงงานไฟฟ้าสองประเภทคือ โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน และโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วม โรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผา โรงงานเถ้าฮงไถ่ ถือได้ว่าเป็นโรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่คู่เมืองราชบุรี โดยเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นายซ่งฮง แซ่เตียะ ได้มาพบแหล่งที่ดินจังหวัดราชบุรี จึงได้ชวนพรรคพวกมาตั้งโรงงานผลิตไหน้ำปลา โอ่งน้ำไม่มีลาย กระถางต้นไม้ เป็นโรงงานแรกของราชบุรี จนถึงปัจจุบันได้พัฒนางานเซรามิกที่หลุดกรอบเดิมๆ ออกมาเป็นงานศิลปะที่สวยงามร่วมสมัย และใช้สอยได้จริง ไม่ได้มีเพียงสีน้ำตาล เขียวไข่กาเหมือนเช่นแต่ก่อน แต่มีสีมากกว่า หกร้อย สี และรูปแบบแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ โรงงานน้ำตาลมิตรผล ถือกำเนิดครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่ตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี โดยเริ่มจากอุตสาหกรรมในครัวเรือนขนาดเล็ก ที่ผลิตน้ำเชื่อมเข้มข้น ส่งขายให้โรงงานผลิตน้ำตาลทราย จนกระทั่งพัฒนาเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่สามารถผลิตน้ำตาลทรายได้เองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ต่อมาได้ขยายกิจการโรงงานเพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่เพิ่มขึ้น จนกลายเป็นผู้ผลิตที่ส่งออกน้ำตาลอันดับหนึ่งของประเทศ เศรษฐกิจด้านการขายและการให้บริการ มีธุรกิจการค้าประเภทสินค้าเกษตร และผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร มีตลาดกลางผักผลไม้มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันตก ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง เศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองที่อยู่ใกล้เมืองกรุง มีความสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทาง ทางรถยนต์และรถส่วนตัว และการขนส่งสาธารณะ มีความหลากหลายของธรรมชาติ และงานศิลป์สวยๆ การท่องเที่ยวและกีฬามีบทบาทในการกระตุ้นให้เกิดการผลิต เป็นรายได้สำคัญซึ่งจะช่วยกระตุ้นการผลิตและการบริการ